อาจารย์ครับ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของเราเลย
ครับ
มีพี่น้องถามมาว่า เราตั้งนาฬิกาปลุกไว้ เพื่อจะตื่นขึ้นมาละหมาดซุบฮิ แต่ตื่นมาก็ปิดนาฬิกา เสร็จแล้วก็นอนต่อจนกระทั่งตื่นอีกทีแปดโมงเช้า กรณีแบบนี้นะครับอาจารย์ จะเนียตกอฎอละหมาดซุบฮิหรือละหมาดซุบฮิได้เลยตามปกติครับ
เออ ท่านพี่น้อง ก็อยากเป็นการเตือนตัวเองด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องที่รักทุกท่าน อันที่จริงเนี่ย การละหมาดเนี่ย เป็นรุกลข้อที่สอง แล้วก็เป็น บัญญัติ ที่อัลลอฮฺตาลาให้นบีขึ้นไปรับ ไม่อนุญาตให้ปล่อยเลยไป แล้ว ขณะที่สติสัมปชัญญะยังมีอยู่เนี่ย เราจะละทิ้งละหมาดไม่ได้ เห็นไหมแม้กระทั่งการเดินทางเนี่ย ไปค้นเถอะไม่มีอุลามะท่านไหนอ่ะบอกว่าเว้นละหมาดไว้ก่อนแล้วกลับมากอดอใช้ไม่มี มีแต่ให้ ดำรงการละหมาดเอาไว้ โดยการละหมาดย่อแล้วก็ละหมาดรวม ในขณะเดียวกันเนี่ย เราจะพูดแบบว่าให้ข้อคิด เอ พอเวลา ที่เราดูบอล ตีหนึ่งตีสองตีสาม เราทน กันได้ แต่เวลาละหมาดเนี่ยเวลาบังคับตีสามไม่มีเลย เอ๊ะทำไมตื่นไม่ได้ มันก็น่าคิดนะ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือ สิ่งที่เราสมควรไตร่ตรองแล้วก็พยายามเรียงลำดับก็คือทำสิ่งที่สำคัญ เป็นลำดับมา เช่น ฟัรดู ต้องละหมาดก่อน ไม่ใช่เอาแต่สุนัตแต่ฟัรดูไม่เอา หรือเอาสุนัต ละหมาดสุนัต จนกระทั่งว่า ฟัรดู ไม่ได้ทำ ยกตัวอย่างอย่างนี้ เดือนรอมฎอนเห็นไหม มีการละหมาดตะเราะเวียห์ หวังผลบุญกัน พอละหมาดตะเราะเวียห์แล้ว อ้าว ละหมาด ตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดอีก พอตะฮัจญุดหรือกิยามุลเลนแล้ว ละหมาดวิเตรปิดท้ายอีก ละหมาดมันทั้งคืนเลย พอได้เวลาซุบฮ์เสือกนอน มันคุ้มกันไหมเนี่ย เอาสุนัตจนกระทั่งฟัดดูเสียอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องที่ดี ส่วนคนที่นอนแล้วก็ตั้งใจตื่นละหมาดเอาละไม่ตื่นไม่เป็นไรอัลลอฮฺตะอาลาไม่เอาโทษ เพราะเขาไม่ได้เจตนาทิ้ง หรือตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ แต่ว่าเกิดพลาดไปมันไม่ปลุกหรือไปกด อาจจะพลาดพลั้งไปอย่างไรก็ตามเนี่ย ในทัศนะของอิหม่ามชาฟีอียะห์เนี่ย คนที่ไม่ได้ละหมาดฟัดดูในเวลาของมันเนี่ย เรียกว่าละหมาดกอฎอหมดแหละ เช่น เลยเวลาซุบฮีมาแล้วจะเจตนาทิ้งหรือว่าจะลืมหรือจะนอนหลับ เมื่อละหมาดนอกเวลาเนี่ยต้องมีการตั้งเจตนาชดใช้เรียกกอฎอไปด้วย แต่ว่ามีบางทัศนะบอกว่า ถ้านอนหลับไปหรือลืมไปเนี่ย ละหมาดได้เลยไม่ต้องกอฎอใช้ถึงจะนอกเวลาก็ตาม แต่ว่า ไม่แนะนำมานะ เพื่อความมั่นใจนะถ้าละหมาด ไม่ได้ตรงเวลาของมันเนี่ย ให้เนียตกอฎอชดใช้ไปด้วย โดยเฉพาะบรรดาอุลามะเขามีความเห็นพ้องต้องกัน หะดีษนบีได้กล่าวว่ามันนามะเอานะซิอันซอลาเตนฟันยุซอลลิฮาอิซาซะกอรฮา คนที่ลืมหรือนอนหลับไป ก็ให้ทำการละหมาดมานึกได้ ความหมายตรงนี้ก็คือ ให้เขามีการละหมาดเป็นการกอฎอชดใช้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคนก็จะยึดถืออีกทัศนะหนึ่ง ว่าไม่ต้องเนี่ยกอฎอใช้ อันนี้ก็ ไปฮุกกลมไม่ได้นะครับ ความเข้าใจมันแตกต่างกัน ข้อสำคัญเนี่ยเราทำอามัลอิบาดะห์เนี่ยทำด้วยความมั่นใจ หลังจากนั้นก็ ตะวักกัลมอบหมายต่ออัลลอฮ์ครับผม